พระเจ้า500ชาติ เรื่องที่118 อุปาหณชาดก ศิษย์แข่งกับอาจารย์ สำนักหัตถีศิลปะ สอนช้างให้ทำตามครูฝึกได้ เปิดสอนเด็กหนุ่มที่ชอบศิลปะเกี่ยวกับช้างสอน โดยอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นพิเศษ ทุกคนเรียกท่านว่าหานหัตถาจารย์ ท่านอาจารย์มีศิษย์ผู้หนึ่ง ซึ่งมีความทะเยอทะยานใฝ่สูง แต่ไม่ดูความสามารถของตัวเองว่ามีแค่ไหน เมื่อเขาเรียนจบ จึงขอร้องท่านอาจารย์ให้ช่วยหางานในวังหลวงให้ทำ ท่านอาจารย์ก็รับปากว่าจะฝากงานให้ทำ รุ่งเช้า อาจารย์รีบเข้าเฝ้าพระราชา พระองค์ทรงรับศิษย์ของเขาเข้าทำงาน แต่มีข้อแม้ว่าจะให้เงินเดือนแค่ครึ่งเดียวของท่านอาจารย์ อาจารย์บอกกับศิษย์ถึงเรื่องเงินเดือน พอเขาได้ฟัง กลับไม่พอใจ คิดว่าพระราชาลำเอียง อาจารย์จึงไปทูลพระราชาเรื่องเงินเดือนอีกครั้ง พระองค์ทรงไม่ขัดข้อง แต่มีข้อแม้ว่าให้มาประลองกันระหว่างอาจารย์กับศิษย์ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ท่านอาจารย์คิดว่าศิษย์ของเราถึงจะมีวิชาเท่าเรา แต่สิ่งที่เราไม่ได้สอน ศิษย์ของเราไม่มีแน่ๆก็คือ ไหวพริบปฏิภาณ อุบายวิธี พอตกดึก อาจารย์ก็เข้าไปในโรงช้าง เอาช้างมาหนึ่งเชือก สอนให้ทำกลับวิธี ที่จะให้เดินหน้าก็ให้ถอยหลัง ที่จะให้นั่งก็กลับให้ยืน สั่งให้กินน้ำก็จงไม่กิน สอนแบบนี้ตลอดทั้งคืน ช้างก็จดจำได้อย่างแม่นยำ ถึงวันประลอง ชาวบ้านพากันไปดูการแข่งขันครั้งนี้จนลานประลองแน่นขนาด เมื่อทั้งสองฝ่ายมาถึงที่นัดหมายแล้ว ศิษย์ขอเป็นฝ่ายแสดงก่อน เขาสั่งช้างให้ทำตามทุกอย่างที่อาจารย์เคยสอน แต่ในทางกลับกัน อาจารย์ของเขากลับสั่งช้างให้ทำสิ่งที่ตรงกันข้าม สร้างความมหัศจรรย์แก่ชาวบ้านเป็นอันมาก เพราะไม่เคยเห็นใครเก่งแบบนี้มาก่อน ชาวบ้านชอบใจกันใหญ่ ต่างปรบมือส่งเสียงโห่ร้องให้กำลังใจแก่อาจารย์ ส่วนศิษย์ได้แต่นั่งคอตกทำหน้าจ๋อย เพราะหมดปัญญาที่จะสู้ต่อไป แล้วชาวบ้านเกิดความหมั่นไส้ในความจองหองของเขา จึงพากันขว้างปาเอาไม้ทุบตีจนตายในที่ลานประลองนั่นเอง อาจารย์สลดใจยิ่งนัก จึงกราบทูลพระราชาว่า ศิลปะเรียนเพื่อสร้างความสุขแก่ตน แต่บางคนเพื่อสร้างความพินาศ ธรรมนิชานชาดก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศิษย์ถึงจะเก่งอย่างไร ก็ไม่อาจสู้ปัญญาของอาจารย์ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ตัสสะสังหีรปัญญสัตว์ วิวโรชายเตมหา เมื่ออ่อนปัญญาด้อย ช่องทางรั่วไหลแห่งสมบัติก็เกิดได้มากหลาย